บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติภควันตังทัสนายะภิกษุภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสนายะภิกษุภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโส สัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกะมันตังอัฏฐังสุ เอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัทโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอิน ทลิ ยานิลักขันติปันทิตาติอัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโขภควา ภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขโว ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตละหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตะโอทาตมะนสาสุทธาวิปะสันนะมนาวิราภริโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกลุง สุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะ ทัสนังอเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตลิง สตังเอเก สหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิทิสาสัพพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะบวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตะสะหัสสาวะยักขาภูมมากาปิระวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคหิโก เวปุลสะนิเวสนังพริโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสัง ทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัน ทัตทันละ มานาอัฏฐังสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสฏโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจมาจริ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพะลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภะ ยันตทานาคะ ราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตะ โลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสันสตันจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสุปเทวา
มันมันไม่เจ็บหรอก
สุริยัสสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวะลาหกาวสูนังวาสโวเศโถสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อริทกาจะโลชาจะอุมมาปุผานิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะสุริสุ สุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสสุตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถา คูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานสาสหโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตสัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโน อาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง
เรียน
สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัสสิสาสหะปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัส สะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอเอทะคันนหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิปานินา
ข้าม เราไม่กล้า
ตะละมาหัจจะ
กล้า บอกเลย
สลังกัตวานะเพละวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุตโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว
ไม่กลับ
เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตมัง ปฏิรูปะ เทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญ ญตา อัตตะ
ไปไม่ได้
สัมมา ปณิธิจะ เอตัมมังคละมุตตมังพาหุสัจ จันจะ สิปปัญจะ วินโยจะ
ไม่ได้เอาดาร์กเหรอ
สุ สิกขิโต
อ๋อ
สุภาสิตาจะ
ตัวใหญ่
ยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมัง
น้องฝาก
มาตาปิตุ อุปัฏฐานัง ปุตตะทาลสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตะกานันจะสังคโห อนะวัชชานิกัมมานิเอตัม
นาคอสขวามานะ
มังคละมุตตมัง อาลตีวิละตีปาปา มัชฌะปานาจะสัญญโม อัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมัง
ได้ป่ะเห็นป่ะ
คารโวจะนิวาโตจะ
ที่หัวใน
สันตุฏฐีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัม มังคะละ มุตตมัง ขันตีจะโสวะ จัสสตา
ไม่ใช่เราเนาะ
สมะ นานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจจา เอตัมมังคะละมุตตมัง ตโปจะธัมม
อ้าวแล้วคนนั้นน่ะ
จริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะ สัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พุท ธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัม
อยู่ในพุ่มซ้าย
ปติ
ตัว
อโสกัง วิระชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตา ทิสานิกัตตวานะ สัพ พัทธมะ ปา สัพพัทธมะ ปราชิตา สัพพัทธ
ทีนาคอนกู
โสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตัง อิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
ตัวอะไรนี่จะไปเกาะตัวเปิด
ยัมพุทธเศรษโถปริวนัญญี
เปิดได้
ยัมพุทธเศรษโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตลิ กัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
วิกเตอร์หาย
เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทถาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหติ
อยู่หลังวัด
เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
อยากเห็นไอ้นี่นะเนี่ยเกาะ
เยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโน
โก
มิโนโคตมะ สาสนัมหิเตปฏิปตาอมตัง วิไคหะรัตธามุทานิพุติงพุนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิง
ไอ้เหี้ย
เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายัง อิตาลาปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญจะ ตะจาริโน เนวะ เทโวนะคันทัพโพ นะมาโล สห พมมุนา ชิตังอปะชิตัง กะยิลาตถาลูปัสสะ ชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวด เกสปุตตสูตร ภาสิตังมิทังเตนะภควตา ชานะตาปัสสตาอะระหะตา สัมมาสัมพุท เทนะเอถะตุมเหมา อนุสเวนะมาปรัมมะ ปะลายะ มา อิติ กิลายะมา ปิตะกะ สัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะหะ นะยะคะเหนะมา อากา ละปะ ริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชชา นักขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สมะโน โนคะลุ ยะธาตุมเห
เหี้ย
ยะธาตุยะธาตุเมเห
รักรักน้องเรารัก
อัตตะ นาวะ ชาเนยยะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมาอะ
ไปอีสปอร์ตจัด
กุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมา วินยู คะละหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทิน นา อหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติอัฏฐ ตุเมเห ปะ ชะ เหยยาถะ ยะถายะธาตุมเห อัตต นาวะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนะวัชชา อิเมธัมมา วินยูปะ สัทธาอิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเลยยาถาติ